สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ <laughs> ก็หลังจากหายไปเกือบปีกว่านะครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะฮะกับการเล่น Bleach One Piece New World นะฮะ แต่มาในรูปแบบ 5.0 นะครับผม โอเคก็ตามเคยนะฮะ ก็จะกลับมาเล่นรีวิวตัวละครทุกตัวนะฮะ ที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับ map นี้อาจจะนานไปหน่อยนะครับผมก็เพราะว่ามันออกมาตั้งแต่ต้นปีกลุ่มต้นประมาณต้นปีแล้วนะฮะประมาณเดือนกุมภานะครับผม โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเล่นไล่จากบ้านบีดไปแล้วก่อนก็แล้วกันนะฮะ กับตัวละครอิจิโกะนะครับผมคุโรซากินะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูฝั่งนู้นนะฮะว่าเขาเลือกอะไรมานะครับ
Certainly. The light is my strength.
ฝั่งนู้นเลือกซันจิมานะฮะ ก็
Justice shall be done.
ถ้าผมออกอะไรไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ
Hello.
เพราะว่าผมก็
Is there danger?
นั่ งดูคลิปเก่านะ คลิป เก่าวิธีออกของนะครับผม
Of course.
ก็อาจจะมีแย่บ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ด้วยละกันนะฮะผมลืมว่ะ
For honor.
โอเค
For my father, the king.
ลืมปรับ status ลืมปรับพวกหลอด เลือดนะฮะ
A sound plan. Of course. For honor. Feel my wrath.
ก็ skill แรกนะฮะ ก็เป็นเกซึงะเทนโซนะครับผมก็เคี้ยวจันทรานะ
A sound plan.
ถ้าเรารู้จักกันดีนะฮะ
Certainly.
สำหรับตัวละครที่ผมเคยรีวิวไปในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ย
For my father, the king.
ผมจะขึ้นว่าเป็น rework ก็แล้วกันนะฮะ เป็นเวอร์ชั่นที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
Of course. For honor.
ทำขึ้นมาใหม่นะครับผมเป็นตัวละคร
A sound plan.
เก่าแต่ว่าปรับเปลี่ยน skill ทำ skill ทำ skin ตัวละครออก
Certainly. I'm here to help.
มาให้เป็นใน
Greetings, my lord.
Is there danger?
รูปแบบใหม่ๆนะครับ
A sound plan. Certainly.
โอเคฮะ skill แรกก็ถือว่ายังโอเคนะฮะ แล้วก็ เป็นเกซึงะเทนโซที่เรารู้จักกันดี
I'm here to help.
นะฮะสังเกตดาบอิจิโกะนะฮะ
Of course. For honor.
จะคล้ายๆ กับ
Of course.
การปรับแต่งซันเงสึใหม่นะครับผมเป็นรูปแบบที่อยู่ในภาคตอนสุดท้ายของการเขาเรียกว่านะการปะทะกันของควินซี่กับเหล่ายมทูตนะครับ
For honor.
ก็สังเกตได้ชัดว่าชุดเชิ้ตของ อิจิโกะก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ
Of course.
เพราะว่าจะเป็นการ
Certainly. A sound plan.
รวมควินซี่กับสายเลือดยมทูตในตัวอิจิโกะเข้าด้วยกันนะฮะทำให้เขาดูเนี่ย
Is there danger?
แต่งองค์ทรงเครื่องได้ดีขึ้น
Certainly. For honor.
โอเค
Certainly. A sound plan.
skill 2นะครับ เป็น skill Hollow Flexion Power นะครับผมก็จะเป็น skill ที่เพิ่ม damage 20 นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตรา 20% ของ skill 1 ด้วยนะครับ ผม
Justice shall be done. Of course.
A sound plan.
โอเคครับ
Of course. A sound plan. Certainly.
โอเค
A sound plan.
เรา ใกล้จะได้ skill 3แล้วนะครับ
You are past
skill 3เป็นเทนสะซันเงสึนะครับ เป็น skill ปลดปล่อยสวัสดิการของอิจิโกะ
I'm here to help.
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
For honor.
ปลดปล่อยสวัสดิการ ในเวอร์ชันนี้ของอิจิโกะจะเป็นยังไงนะฮะ
I stand for the light.
อ๋อ เฮ้ยทำงานอยู่
Hello.
The engine's running.
ก็นะ ฮะ
The light is my strength. I'm here to
I'm all geared up.
ตอนนี้ยังซื้อของได้อย่างเดียวอยู่
help. Certainly. A sound plan.
สังเกต ว่าปลดปล่อยสวัสดิการอิจิโกะจะเหมือนกับช่วง
Of course. I stand for the light.
ท้ายๆแล้วนะครับผม
A sound plan.
ก็อย่างว่าฮะช่วงแรกก็ แปลงร่างได้ แค่ 20 วินะ
I'm here to help.
ทำอะไรมากไม่ค่อยได้
Is there danger? Certainly.
โอเคเหลือ30วินาทีฮะเดี๋ยวก็จะดูเอลแล้วนะครับ
Justice shall be done.
ตาย ว่าคนหลุนช่อง
I stand for the light. A sound plan. Certainly. A sound plan. Of course. Certainly.
15วิครับ ยังไม่เห็นซันจิฝั่งนู้นเลยนะว่าซันจิรูปร่างจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เหลือ3 2 1เราบันไคไว้ก่อนนะ เพราะเราไม่รู้ว่าซันจิ ฝั่งนู้นจะโหดแค่ไหนนะฮะ โอ้ซันจิครับ รูปร่างดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะฮะ
A sound plan. Of course.
ไหวไหวนะ
Trail of the light.
First blood ไปฮะ ก็ถือว่า โอเคขึ้นนะสำหรับอิจิโกะใน
Certainly.
map นี้นะครับ
What you got?
Is there danger?
You call to me.
I stand for the light.
อิจิโกะสาย strength นะฮะ
The light is my strength.
ผมกำลังคิดอยู่ว่า
Is there danger?
ผมจะออกอะไรต่อดีนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ กลับมาเล่น map นี้แล้วผมก็ เวิร์กเหมือนกันนะ ไม่รู้จะเล่นอะไรดี อ๋อนี่เป็นวาไรตี้
The light is my strength.
โอเค เดี๋ยวต่อ
What must I do?
ไปผมจะออก
Is there danger?
Heart ละกันนะฮะ ใน shop 4เนี่ยนะ อันเนี้ย Heart of the Terrier Square อะไร เนี่ย
The light is my strength.
นะครับผม อาจจะต้องใช้ เงินสักพักหนึ่งนะครับผม
For honor. Certainly. A sound plan. Certainly. For my father, the king.
โอเค เอ๊ะทำไมผมไม่ออกไอ้นั่นก่อนวะ ผมต้องออกไอ้
For honor.
ขวานทองนะฮะฟู ลี่นะครับผมเพราะว่า
A sound plan.
รู้สึกว่า
Of course. A sound plan.
อันนั้นจะ ช่วยในการตีกระจายได้นะ
Certainly.
แต่ว่าอิจิโกะก็รู้กันดีฮะว่าถ้าเรา ไปถึงขั้นที่ บันไคได้นานพอสมควรเนี่ยฟูลี่ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะ
A sound plan. Certainly.
โอ เค
Foul knave. I'm here to help.
โอเค
Justice has come.
เยอะเว้ย ช่วงนี้ก็เก็บตังค์ฮะเก็บตังค์ยาวๆซื้อขวานนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ ของที่เอาสำหรับเรื่องการโจมตีเราก็ต้องมาก่อนนะฮะ
Of course.
โอเค
Justice shall be done.
ไปมาเรื่อยๆฮะ skill 4มาแล้วครับเป็น Moon Black Moon Slash นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในเวอร์ชันนี้อิ จิโกะจะไป
For honor. Of course.
ในทิศทางไหนนะครับสำหรับ
Certainly.
อิจิ โกะนะฮะ
A sound plan.
ก็
Certainly.
skin นี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ อิจิ โกะอยู่ในศึกสุดท้ายแล้วนะฮะ
Of course. Certainly.
ศึกที่จะตัดสินกับพวกเราควินซี่แล้วนะครับ
You call to me.
สี่แม่งเอ้ยต้องใช้ทั้ง 4,000
The light is my strength.
ตังเรา
A sound plan.
ไอ้เหี้ยตังเราไม่พอท่านผู้ชมครับ
Of course.
You'll love my new recipe.
อ๋อโอ้พอดีเลย
I stand for the light.
ขาดอีก พัน <laughs> ขาดอีก1,100นะฮะ
Certainly.
โอเค
A sound plan. For honor.
โอเคเดี๋ยวเรา
Of course. For honor. Of course. You are past redemption.
อีก ชั่วโมงครึ่งฮะอีกนาทีครึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดวลกับซันจิอีกรอบหนึ่งนะครับผม
Of course.
หรือไม่เราก็แอบไปตุ๋ยซันจิตอนนี้เลยก็ได้นะ ความคิดชั่วร้าย นะ
For honor. A sound plan.
โอเคเดี๋ยวเราไป
For honor.
รอตุ๋ยซันจิดีกว่านะฮะ
Justice has come. Trail of light.
เพราะ ว่าการหาเงินโดยการฆ่า
Of course. A sound plan.
ศัตรูนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกัน นะ
For honor. Certainly.
โอเค ไอ้ เหี้ยมานาไม่พอฮะ
For honor.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Certainly.
เดี๋ยวเราไปดู skill 3 กันฮะว่าเป็นยังไงครับ
For honor. Certainly.
โอเค
Of course.
เหมือนเดิมเลยฮะเป็น
Feel my wrath.
การโจมตีเกซ่าตินโซแบบต่อเนื่องนะฮะ
Trail of light.
หลายรูปแบบ
Certainly.
เฮ้ยไปไหนแล้วซันจิมา นี่ดิ
For honor.
เอ้ยเอ้ย
Certainly.
นี่ ไม่ทัน
Of course.
ไปไหนมานี่มานี่มานี่
Certainly. Of course.
มึงนี่เป็นทุกเวอร์ชันเลยได้ไงเนี่ยเวลาแพ้ต้องวิ่ง
Certainly.
เข้าฐานนะฮะ
A sound plan. For honor. A sound plan. For honor.
นะฮะ
A sound plan.
โอเคชิปหายแล้วฮะเหลือ 15 วินะฮะ
Of course. For honor. Of course.
จะทันกลับไปออก ของบอกว่าไม่น่าทันนะฮะ
Feel my wrath.
โอเคแล้วก็เก็บหอมรอมริบ skill ไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนเวลาดูเอลนี่ skill ทั้งหมดจะ mana มันจะรีขึ้นมาใหม่นะครับผม โอเค รวมกันครั้งที่2นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูซิว่า ซันจิมันจะมีอะไรแปลกๆมาบ้างหรือเปล่านะฮะ เรามานี่ก่อนเลย
For honor.
เรียบร้อยฮะ ไม่ต้องสืบนะครับผม สำหรับอิจิโกะ
Is there danger?
โอเค ออกขวานฮะ
I'm here to help.
แล้วก็ต้องใช้ตังค์อีกประมาณ 2,500 นะครับผมในการออก hard นะครับผม
Is there danger?
ผมเรียกว่า hard แล้วกันนะฮะ เพราะว่าชื่อมันยาวมันไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี
Justice shall be done.
โอเค
Certainly.
เอาละ
For honor. A sound plan.
ส วัสดิการเรายังไม่พร้อมนะครับบัตรใครแล้ว cooldown ประมาณ1 นาทีนะครับ
Is there danger?
ซัน
Certainly.
จิมา
Of course.
ซันจิอ่ะ
A sound plan.
เอาดิมาดิ ไหวเปล่าไหวเปล่า
For Lordaeron.
โอ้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 
The light is my strength. For honor.
เปรี้ยวนะคุณไงวะฮะเปรี้ยวอ่ะ
Certainly. For honor.
โอเคฮะเดี๋ยวยังไงผมขอตัดไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนมี
Justice is come.
skill ulti แล้วก็แล้วกันนะฮะแป๊บหนึ่งครับ